เรื่องราวของอาณาจักรอยุธยาตลอดระยะเวลา 417 ปี หากจะว่าไปแล้วราชบัลลังก์เป็นยอดปรารถนาสำหรับผู้นำในยุคนั้น จึงเกิดการแย่งชิงกันตลอดช่วงเวลาของอยุธยาที่เป็นราชธานีของสยามประเทศ สยามนี้มีเรื่องเล่าวันนี้ตั้งใจนำเสนอเรื่องราวที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการช่วงชิงราชบัลลังก์ในอาณาจักรอยุธยามาเล่าสู่กันฟัง และเช่นเคยหากข้อมูลที่เล่าอยู่มีอันขาดหายอันเนื่องมาจากเงื่อนไขของเวลาฝากติดตามคลิปเต็มด้วยนะครับเพราะจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1156 บัลลังก์เลือดอยุธยา อาณาจักรอยุธยาได้เกิดการแย่งชิงราชสมบัติมากกว่า 15 ครั้ง หรือเฉลี่ยแล้วจะเกิดการแย่งชิงราชสมบัติทุกๆ 27 ปีกับอีก 9 เดือน การแย่งชิงราชสมบัติในที่นี้ จะมีทั้งปราศจากความรุนแรง รวมถึงเกิดเป็นสงครามทำให้มีผู้คนล้มตายดังนั้นเรามาดูกันว่าการแย่งชิงราชสมบัติทั้ง 15 ครั้งนี้มีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง ครั้งที่ 1 ขุนหลวงพะงั่วกับพระราเมศวร ในปีพ.ศ. 1913 พระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาเสด็จสวรรคตทำให้พระโอรสคือพระราเมศวรขึ้นครองราชย์สืบต่อ แต่ปรากฏว่าขุนหลวงพะงั่วมีศักดิ์เป็นพี่เขยของพระเจ้าอู่ทองได้ยกทัพมาจากเมืองสุพรรณบุรีชิงราชสมบัติจากพระราเมศวรเหตุการณ์นี้ทำให้พระราเมศวรลี้ภัยไปอยู่เมืองลพบุรี ส่วนขุนหลวงพะงั่วก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระบรมราชาที่ 1 และสถาปนาราชวงศ์สุพรรณภูมิแทนราชวงศ์อู่ทอง ครั้งที่ 2 พระราเมศวรกับพระเจ้าทองรัน ในปีพ.ศ. 1931 พระเจ้าทองรันขึ้นครองราชย์ต่อจากขุนหลวงพะงั่วพระราชบิดา แต่ครองราชย์ได้เพียงไม่กี่วันพระราเมศวรก็ยกทัพมาจากลพบุรีชิงราชสมบัติได้สำเร็จและพระราเมศวรขึ้นครองราชย์เป็นครั้งที่ 2 และฟื้นฟูราชวงศ์อู่ทองอีกครั้ง ทางด้านพระเจ้าทองรันก็ถูกสำเร็จโทษ และนับว่าเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของอยุธยาที่ถูกสำเร็จโทษ ครั้งที่ 3 เจ้านครอินทร์กับพระรามราชา ในพ.ศ. 1938 พระราเมศวรเสด็จสวรรคต พระรามราชา พระราชโอรสขึ้นครองราชย์สืบต่อ พระรามราชาธิราชครองราชย์ได้จนกระทั่งถึงปี 1952 พระองค์ก็ถูกขุนนางกลุ่มหนึ่งโค่นอำนาจ โดยอัญเชิญเจ้านครอินทร์จากเมืองสุพรรณบุรีมาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยาแทน ราชวงศ์สุพรรณภูมิจึงกลับมามีอำนาจอีกครั้ง ขณะที่ชะตากรรมของพระรามราชาธิราชนั้นมีบันทึกที่แตกต่างกันบ้างก็ว่าพระองค์ไปครองเมืองอื่นบ้าง บ้างก็ว่าพระองค์ถูกสำเร็จโทษบ้าง ครั้งที่ 4 เจ้ายี่พญากับเจ้าอ้ายพญา เจ้านครอินทร์หรือพระบรมราชาที่ 2 เสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 1967 ปรากฏว่าพระโอรสได้แก่เจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญาได้ทำศึกสงครามแย่งชิงราชสมบัติกัน แต่สุดท้ายทั้งสองพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยกันทั้งคู่ ทำให้เจ้าสามพระยาพระอนุชาองค์เล็กได้กลายเป็นกษัตริย์อยุธยาในนามพระบรมราชาที่ 3 ครั้งที่ 5 พระชัยราชากับพระรัศดาธิราช พ.ศ.
2076 พระบรมราชาที่ 4 หรือพระเจ้าหน่อพุทธางกูรเสด็จสวรรคต พระรัศดาธิราชพระโอรสมีวัยเพียง 5 พรรษาขึ้นครองราชย์สืบต่อ ในปีถัดมาพระชัยราชาผู้เป็นพระอนุชาของพระหน่อพุทธางกูรก็ชิงราชสมบัติและสำเร็จโทษพระรัศดาธิราชที่วัดโคกพญาครั้งที่ 6 ขุนวรวงศาธิราชกับพระยอดฟ้า พระชัยราชาธิราชสวรรคตในปี 2089 พระยอดฟ้าซึ่งเป็นพระโอรสขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2091 ขุนวรวงศาธิราชได้ชิงราชสมบัติและสำเร็จโทษพระยอดฟ้าแล้วขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ ครั้งที่ 7 ขุนพิเรนทรเทพกับขุนวรวงศาธิราช ขุนวรวงศาธิราชเป็นกษัตริย์อยุธยาได้เพียง 42 วัน ก็ถูกโค่นล้มอำนาจโดยขุนพิเรนทรเทพ ขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์ถูกสำเร็จโทษ จากนั้นขุนพิเรนทรเทพก็สนับสนุนพระเทียนราชา พระอนุชาในพระชัยราชาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ในนามพระมหาจักรพรรดิ 8 พระเจ้าทรงธรรมกับพระศรีสาวภาค ข้ามมาในปีพ.ศ. 2153 ในยุคของราชวงศ์สุโขทัย พระเอกาทศรสพระอนุชาของพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคต พระโอรสคือพระศรีสาวภาคครองราชย์สืบต่อมา ทว่าในปีถัดมาพระศรีสาวภาคก็ถูกชิงราชบัลลังก์โดยพระเจ้าทรงธรรม พระโอรสอีกพระองค์หนึ่งของพระเอกาทศรส สุดท้ายพระศรีสาวภาคก็ถูกสำเร็จโทษ พระเจ้าทรงธรรมเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 2171 พระเชษฐาธิราชพระราชโอรสขึ้นครองราชย์สืบต่อ แต่2 ปีถัดมาเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ขุนนางผู้มีอิทธิพลในราชสำนักก็ถอดพระเชษฐาธิราชจากการเป็นกษัตริย์ เจ้าพระยากลาโหมให้พระอาทิตยวงศ์พระอนุชาของพระเชษฐาธิราชขึ้นครองราชย์แทน ส่วนพระเชษฐาธิราชก็ถูกสำเร็จโทษ ครั้งที่ 10 เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์กับพระอาทิตยวงศ์ พระอาทิตยวงศ์เป็นกษัตริย์ได้ไม่นานก็ถูกเจ้าพระยากลาโหมโค่นล้มอำนาจ พระอาทิตยวงศ์ถูกสำเร็จโทษ ส่วนเจ้าพระยากลาโหมก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยา ในนามพระเจ้าปราสาททองปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททอง ครั้งที่ 11 พระศรีสุธรรมราชากับเจ้าฟ้าชัย พ.ศ. 2199 พระเจ้าปราสาททองสวรรคต พระเจ้าฟ้าชัยพระราชโอรสครองราชย์สืบต่อ แต่ไม่นานก็ถูกพระศรีสุธรรมราชาพระอนุชาของพระเจ้าปราสาททองชิงราชสมบัติ ครั้งที่ 12 พระนารายณ์มหาราชกับพระศรีสุธรรมราชา ปรากฏว่าพระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานก็ถูกพระนารายณ์พระราชโอรสของพระเจ้าปราสาททองชิงราชบัลลังก์ ครั้งที่ 13 พระเพทราชากับพระนารายณ์มหาราช พระนารายณ์ครองราชย์เป็นเวลายาวนานถึง 32 ปีในช่วงรัชสมัยได้เกิดความวุ่นวายระหว่างอยุธยากับกองกำลังฝรั่งเศส ในตอนนั้นพระเพทราชาก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ และเมื่อพระนารายณ์สวรรคตพระเพทราชาจึงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์และก่อตั้งราชวงศ์บ้านภูหลวง ครั้งที่ 14 เจ้าฟ้าพรเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศข้ามมาในปีพ.ศ.
2275 พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเสด็จสวรรคตทำให้เกิดการแย่งชิงราชบัลลังก์กันระหว่างพระโอรสคือเจ้าฟ้าอภัยเจ้าฟ้าปรเมศพระอนุชาของพระเจ้าท้ายสระคือเจ้าฟ้าพร
และ
สุดท้ายเจ้าฟ้าพรได้รับชัยชนะและได้ครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครั้งที่ 15 พระเจ้าเอกทัตกับพระเจ้าอุทุมพร พ.ศ. 2301 พระเจ้าอุทุมพรขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่ออยู่หัวบรมโกศผู้เป็นพระราชบิดา พระเจ้าอุทุมพรก็ครองราชย์ได้ไม่นาน พระเชษฐาของพระองค์คือเจ้าฟ้าเอกทัตปรารถนาในราชสมบัติ พระเจ้าอุทุมพรจึงตัดสินพระทัยมอบราชสมบัติให้กับพระเชษฐาและออกผนวช พระเจ้าเอกทัตเป็นกษัตริย์อยุธยาลำดับที่ 34 หากนับขุนวรวงศาธิราชด้วย และเป็นลำดับสุดท้ายก่อนที่อาณาจักรอยุธยาจะล่มสลายในปีพ.ศ. 2310 และนี่คือเรื่องราวแย่งชิงราชสมบัติที่ปรากฏมาในประวัติศาสตร์ครับ